ผู้ชาย ทั่วโลกไปแห่งฝรั่งแห่ง
อ่ามาเบิ่งครับ อาหารแสนอร่อย
มีแล้วบ้านช่อง
หอย หามนุใหญ่ปานใด เอาใส่อุ้งมือมึงดู หน่วยใหญ่บ่พูด พูดอ่ะหอยแครง
แซ่บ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 
ส่งตรงจากสุราษฎร์ เบิดเนี่ย
แซ่บหอยแซ่บหอย
เบิดเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาท ซื้อมาสองชุด ฝุ่นนี่เดือนห่อแล้วบ่เนี่ย
อ้างเอาอ้างเลย
เออจะส่งไปอ่างมันบอกว่าอ่างหน่วยท่านจะส่งไปหาไอ้เด้อ
ผู้ใด
อ้างหนุ่ยแม่ไปไปไปทางไหน
นุยบ่
เดี๋ยวที่อัพขึ้น
วะ
YouTube ข่อยตัวข่อยมี YouTube Channel ข่อยเด้อ
เพิ่นว่าอั่นชวนไปเที่ยวทางพุ่นอยู่นี่
พุ่นมาวันนี้ไปตลาดยอดตรงโซลาพุ่น จักเอียงเนี่ยปลาหมึก
ปู
ปู
เอาขึ้นจากอวนเลย
อันนี้หอยหวาน
ปลดอวนเลย
หอยหวานแกะมาเรียบร้อยคือยังหอยเชอรี่แล้วสิลาบไปกินครับบัดนี้
ไม่ใช่หอยหวานหอยทะเล
อืม
หอยเชอรี่
หอยทะเล พี่ หอยยักษ์เอาหอยยักษ์ข่อยพี่ หอยจงเหรอเขาว่า
อยู่เอ้ไอ
หอยจง
เอาตัวใหญ่ๆอ่ะ
โลละแปดสิบบาทเอ้ยโลละหกสิบบาท ไปซื้อร้านแรกแม่นบอกว่าโลละแปดสิบยามอีกร้านหนึ่งโลละหกสิบตันอุ้ยหามเอ้ยหน่วยใหญ่กว่าผม หุ่นข้าวเหนียวกันหนึ่งแล้ว สักพักสิลาบสิก้อยยังมัน หลายอย่างหุ่นก้อยขนมจีนตัวมัน นี่ขนมาจากประเทศน้องเหนือ หลายครับ
ปานขึ้นบ้าน
หมาเอียงพูดนี่กูสเบอรี่
ทำไม
เอาแซ่บกินอีกอันนี้ยังนี่สไลด์ พวงองุ่นจากน้ำทะเลลึก จบครับผม